ความโกรธความเกลียดมาจากชัยฏอนซึ่งในหะดีษบทนี้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นะครับจากท่านสุไลมานบินสุรัต ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านได้นั่งอยู่กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ว่ามีคนสองคนกำลังทะเลาะกัน มีคนสองคนกำลังทะเลาะกันแล้วมีฝ่ายหนึ่งทะเลาะแบบเอ็นขึ้นคอแบบแดงก่ำแล้วหน้าแดงแล้วเวลาโกรธมากๆพี่น้องรู้นะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับผมอินนีละอะละมุกะลิมะตันลากอละฮะละซะฮะบะอันฮุมายะจิด ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันรู้ถึงคำพูดประโยคนึงนะถ้าเขาพูดมันความโกรธจะหายไป ถ้าเขาพูดว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครอง ต่อพระองค์ ให้ฉันนั้นรอดพ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง เราไม่ได้บอกว่าคู่กรณีเราเป็นชัยฏอนแต่เราบอกว่าตอนเนี้ยเราเกิดความโกรธแล้วความโกรธที่มันเกิดเนี่ยชัยฏอนมันมาสุมไฟเราขออัลลอฮ์ให้ไล่ชัยฏอนไปจากเราเพื่อที่เราจะได้ควบคุมอารมณ์ของเราได้ ไม่ใช่ว่าอ่านแล้วความโกรธจะหายนะพี่น้องย้ำนะไม่ใช่อ่านแล้วความโกรธจะหายย้ำอีกทีว่าความโกรธมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติที่เรากำลังคุยกันคือควบคุมมันยังไง อันแรกจากหะดีษนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกชัดเจนในเรื่องของอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมนะ ท่านนบีบอกว่าฉันรู้คำพูดที่หากเขาพูดความโกรธจะหายไปจากเขาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมเมื่อท่านนบีพูดอย่างนี้ปุ๊บซอฮาบะห์ก็เอาคำพูดหะดีษเนี่ยของนบีเนี่ยไปบอกกับคู่กรณี บอกว่าคุณรู้ไหมท่านนบีได้พูดอย่างนี้มา เป็นการเตือนที่มีมารยาทครับคนกำลังโกรธเกลียดกันถ้าท่านนบีไปพูดตรงๆบางทีมันแรงเกินเพราะสถานะท่านนบีคือถ้าพูดปุ๊บทุกอย่างต้องจบ เพราะฉะนั้นท่านนบีก็เลยเลือกให้อีกคนไปพูดแทน ความแรงมันจะเบาลง แล้วเขาก็รับกันได้เขาก็พูดแล้วมันก็หายไปซุบฮานัลลอฮ์ วิธีรับมือกับความโกรธอันที่หนึ่งอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมอันที่สองครับ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆคือไม่ต้องพูดอะไรออกมา ถ้าคำพูดนั้นมันไม่ช่วยอะไรถ้ามันแค่สะใจถ้ามันแค่เป็นข้ออ้างถ้ามันเป็นอะไรก็ตามแต่ เงียบไม่ต้องพูดอะไร บันทึกจากท่านอิหม่ามอะห์มัดครับผมในบันทึกของอิหม่ามอะห์มัดจากท่านอิบนุอับบาสครับท่านนบีมุสลิมบอกว่าอัลลิมูวะยัสซิรูวะลาตุอัสซิรู วะอิซากอริบะอะฮัดุกุมฟัลยัสกุต คำพูดของท่านนบีเลยท่านนบีบอกว่าให้สอนผู้คน ต้องสอน แต่ว่า ต้องสอนแบบ สร้างความง่ายดายให้กับเขาสร้างสภาพการเรียนรู้ที่ดี อาลิมูวะยัสซิรูสอนให้กับผู้คนนะแล้วก็พยายาม สร้างความง่ายดายให้กับเขาเวลาตุอัสซิรูอย่าไปโหดกับเขาเกิน แล้วเมื่อคนหนึ่งคนใดของพวกท่านโกรธเนี่ยก็จงเงียบซะ ชัดเจนไหมนี่จากคำพูดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะผมไม่ได้พูดเองนะ อันแรกท่านนบีบอกให้อ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราจีมอันที่สองท่านนบีบอกให้เงียบพี่น้องสังเกตดูโดยเฉพาะคู่ครองเราจะพบว่าหลายครั้งเวลาโกรธสิ่งที่ดีที่สุดคือการเงียบ ไม่ใช่เอาเหตุผลมาคุย พี่น้องเหตุผลเนี่ยเอาไว้คุยตอนอารมณ์เย็นๆได้ผลกว่าพี่น้องสังเกตดู ส่วนเวลาโกรธเนี่ยเลือกรูปแบบรับมือที่ดีที่สุดมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง มีศักดิ์เป็นญาติผมเนี่ยแหละครับผม สามีเนี่ย ซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้เขาเป็นคนที่มี ความอดทนดีแต่บางทีก็มีความโกรธบ้างโดยเฉพาะกับภรรยา มีวันหนึ่งเข้ามาที่บ้านครับแล้วก็ทะเลาะอะไรสักอย่างกับภรรยาเนี่ยแหละครับผม โกรธภรรยามากแล้วก็ด่าเป็นชุดเลยคือว่าเป็นชุดเลย ภรรยาไม่โต้ตอบแม้แต่คำเดียว ไม่ได้ทำหน้าเยาะเย้ยด้วยนะคืออดทนแบบฟัง แบบตั้งใจฟังอ่ะพี่น้อง คือแบบซุบฮานัลลอฮ์คือทำได้ยังไงยังไงคืออีกฝ่ายนึงกำลังโกรธและกำลังด่าแล้ว เราไม่ได้เยาะเย้ยไม่ได้ถากถางไม่ได้ยิ้มเยาะแต่ว่าเราอดทนตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาพูดฟังทั้งหมดโดยไม่ตอบแม้แต่คำเดียวเลย การด่าเกิดขึ้นนานไม่ปกติมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับผมก็จนทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นครับภรรยาทำอะไรรู้ไหมครับถึงเวลาปุ๊บก็ไปเตรียมอาหารมาตั้งสำรับมาก็เอามาให้ภรรยาเอามาให้สามีไม่ได้พูดอะไรก็มาให้ปกติ สามีเรียกภรรยามาแล้วก็บอกว่าที่รักพี่ขอโทษนะแล้วก็ ขอโทษขอโพยอยู่อย่างนั้นแบบนานมากๆครับพี่น้องคือมันกลับกลายไปว่าเรื่องที่มันแทนที่จะลุกลามบานปลายใหญ่โต มันกลับกลายไปว่ามันเสริมความรักให้เกิดขึ้นกับชีวิตคู่ให้รักกันมากขึ้นหลายครั้งครับ การเรียนรู้ที่จะเงียบเนี่ยเป็นหนึ่งในศาสตร์ที่ยากกว่าการเรียนรู้ที่จะพูด บางคนอาจจะนั่งคิดว่าฉันจะพูดยังไงฉันจะตอบยังไงฉันจะเอาหลักฐานอะไรมาเพียงแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยเราจะพบว่าการเงียบ ยากกว่าการพูดนะพี่น้อง งั้นสุนนะนบีอันที่สองครับเวลาโกรธเงียบอันที่สามครับให้เปลี่ยนท่าหะดีษจากท่านนบีมุสลิมจากท่านอบูซัรครับผมท่านนบีมุสลิมได้พูดกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่ของทุกท่านโกรธ ถ้าเขากำลังยืนอยู่นะให้เขานั่ง หรือไม่ก็ให้เขานอนไปเลย ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องลองดูครับเป็นตามที่ท่านนบีบอกจริงๆมันได้ผลจริงๆถ้าเรากำลังโกรธอยู่ในอิริยาบถไหนเปลี่ยนอิริยาบถมันจะช่วยลดลงมันอาจจะไม่หายทันทีแต่มันช่วยลดจริงๆถ้าเราเราต้องพยายามด้วยนะไม่ใช่เราก็นั่งคิดอยู่แล้วก็มันจะทวนว่าเขาพูดประโยคใดทวนอยู่ในหัวเป็นร้อยรอบอย่างนั้นยังไงมันก็ไม่หาย เราต้องรู้เราต้องพยายามที่จะ ระงับมันอยู่ ต้องบอกกับตัวเองว่าต้องพยายามระงับมันให้ได้อันนี้ที่สามนะเปลี่ยนอิริยาบถ อันแรกอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอันที่สองเงียบซะอันที่สามเปลี่ยนอิริยาบถอาจจะย้ายที่เลยก็ได้อันที่สี่ครับทำน้ำละหมาดครับในบันทึกของท่านอิหม่ามอบูดาวุดครับอินนัลฆอดะบะมินัชชัยฏอนวะอินนัชชัยฏอนคุลิกะมินันนาร์วะอินนะมาตุดฟะอุนนารุบิลมาฟะอิซากอฎิบะอะฮะดุกุมฟะลิตะบะวะ ท่านนบีมุสลิมพูดเองชัดเจนเลยบอกว่าความโกรธมาจากชัยฏอนจุดเริ่มต้นอาจจะมาจากใจเราแต่เมื่อมันมีปุ๊บชัยฏอนมาโหมไฟต่อเพราะนั้น ทุกความโกรธชัยฏอนเกี่ยวข้องเสมอท่านนบีบอกไงครับความโกรธมาจากชัยฏอนชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟไฟถูกดับด้วยกับน้ำเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่านโกรธเขาจงทำน้ำละหมาดซะ ซุบฮานัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ แล้วก็อันสุดท้ายประการสุดท้ายข้อที่ห้าการรับมือกับความโกรธที่นำเสนอในวันนี้นะครับ บอกกับตัวเองเป็นประจำ ผู้ที่ควบคุมมันได้เขาจะได้สวรรค์ ผู้ที่ควบคุมมันได้เขาจะได้สวรรค์ด้วยกับหะดีษที่เราพูดไปแล้วและนอกเหนือจากนั้นครับเราพูดได้เลยว่ามันเป็นมหัตของนางฟ้าอีกอีกทีหนึ่ง อ่าเราพูดพูดถึงบรรดาผู้ชายอ่ะถ้าเกิดบรรดาผู้ชายที่ฟังอ่ะส่วนใหญ่เวลามีอารมณ์เรามักจะลงมือลงไม้หรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหม คิดสิ มันเป็นมหัตให้เราได้นางฟ้าด้วยนะ เป็นสิ่งเป็นเหตุที่ทำให้เราได้นางฟ้าในสวรรค์ผมเอามาจากไหนครับผมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวนะครับว่ามันกาดามะฆอยดอนวะฮุวะกอดิรุนอะลาอัยยุงฟิซฮู ใครก็ตามที่ควบคุมความโกรธทั้งๆที่เขาสามารถ ระบายมันได้ คือในสามารถบางที สามีเพราะภรรยาปกติภรรยาไม่ตบตีสามี ยุคนี้มีไหมมีแต่ว่ามันเป็นเคสที่ว่ามันผิดปกติไง คือหลักๆแล้วคนลงมือลงไม้เป็นสามี เขามีอำนาจมีความสามารถที่จะทำ หรืออาจจะเป็นบอสเป็นนายจ้างเป็นอะไรก็ตามท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่เขาควบคุมความโกรธทั้งๆที่เขาสามารถจะบันดาลโทสะได้เขาสามารถจะด่าได้เขาสามารถจะลงมือลงไม้ได้ ดาอาฮุลลอฮ์อัลลอฮ์จะเรียกเขา นี่คือในวันกิยามะห์ครับพวกเราจะเรียกเขา ในระหว่างที่เขาอยู่กับ สิ่งถูกสร้างต่างๆพวกเราจะเรียกเขาเพื่อให้เขาไปเลือก ฮูรุลอีนนางฟ้าที่เขาต้องการผมแปลว่านางฟ้าทับศัพท์หมายถึงว่าใช้ในภาษาไทยที่รู้จักกันฮูรุลอีนจะแปลว่านางตากลมนะครับก็คือความสวยงามของนางนางมีตากลมขับที่ว่าสวยงาม บางคนบอกตากลมอย่างนี้ไม่สวยมั้งอาจารย์ตาในพี่น้องตาในตาใน พวกเราจะบอกว่าเลือกนางฟ้าที่เธอต้องการได้เลยโอ้ผู้ชายคิดอย่างนี้น่าจะเป็นกำลังใจมากขึ้นหรือเปล่า นอกเหนือจากได้สวรรค์ได้เลือกนางฟ้าด้วยนะเอาละเดี๋ยวอาจจะมีพี่น้องที่ถามอาจารย์แล้วฉันล่ะฉันเป็นมุสลิมาล่ะอัลลอฮ์จะเลือกนายฟ้าหรือเปล่า พี่น้อง ในอายะกุรอานทุกครั้งเวลาพี่น้องเจออายะที่พูดถึงนางฟ้า ที่พวกเราจะตอบแทนเตรียมไว้เป็นหนึ่งในรางวัลให้กับบรรดาผู้ชาย ถ้าเราเป็นผู้หญิงนะ พี่น้องจำแค่สามอย่าง พี่น้องคิดแค่สามอย่าง พี่น้องรู้ใช่ไหมว่าอัลลอฮ์รู้ดีที่สุด อัลลอฮ์รู้ดีที่สุด พี่น้องรู้ใช่ไหมว่าอัลลอฮ์ยุติธรรมพวกอัลลอฮ์ยุติธรรมพี่น้องรู้ใช่ไหมว่าพวกอัลลอฮ์มีความสามารถพวกอัลลอฮ์มีความสามารถ พวกอัลลอฮ์รู้ดีที่สุด พวกอัลลอฮ์ยุติธรรมพวกอัลลอฮ์มีความสามารถจำแค่สามข้อพี่น้องจบแล้ว เมื่อพวกอัลลอฮ์ สามารถหยิบยื่นหนึ่งในสิ่งที่ผู้ชายปรารถนามากที่สุดได้พระองค์ย่อมรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุด เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำแต่พระองค์รู้พระองค์มีความสามารถแล้วพระองค์มีความยุติธรรมเมื่อให้ผู้ชายพวกเราก็ต้องมีสิ่งที่ทัดเทียมกันที่ให้ผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาเจออายะกุรอานประเภทเนี่ยถ้าพี่น้องไม่เข้าใจขอให้รู้ว่า อายะกุรอาน เมื่อพวกเราพูดถึงสวรรค์สวรรค์เป็นสิ่งที่เกินจินตนาการ สวรรค์เป็นสิ่งที่เกินจินตนาการที่การที่เราจะอธิบายสิ่งที่เกินจินตนาการให้ใครสักคนฟังเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ สำหรับมนุษย์ แต่สำหรับพวกเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเรายกในสิ่งที่เราทุกคนเข้าใจ ในสวรรค์มีแต่สิ่งที่เกินจินตนาการใช่ไหมพวกเราก็บอกในสิ่งที่ผู้ชายก็เข้าใจผู้หญิงก็เข้าใจพวกเราบอกผู้ชายนะจะได้นางฟ้านะที่สวยกว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้นิสัยดีกว่าผู้หญิงทุกคนในโลกนี้ พูดอย่างนี้ผู้ชายฟังเข้าใจไหมต่อให้มันเกินจินตนาการมันเข้าใจ ผู้หญิงเข้าใจไหมว่ามันเยี่ยมขนาดไหนผู้หญิงก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นในอัลกุรอานพวกเราใช้คำที่ง่ายที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่าในสวรรค์มีแค่นางฟ้าไม่ใช่หมายความในสวรรค์มีแค่ธารน้ำไม่ใช่หมายความว่าในสวรรค์มีแค่ดินที่อุดมสมบูรณ์ไม่ใช่หมายความในสวรรค์มีแค่ต้นไม้ไม่ใช่หมายความว่าในสวรรค์มีแค่อะไรก็ตามที่เราอยากได้แล้วเราก็ได้มันมีมากเกินจินตนาการของเรา แต่ในตัวบทนั้นพวกเราบอกเท่าที่สมองของเราจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดนะบางคนบอกแล้วฉันจะได้มาฮัดของนางนายฟ้าอะไรหรือเปล่าก็ พวกเรารู้ดียุติธรรมแล้วก็มีความสามารถ